สองเทื่อสามเทื่อยังจะถึงจะตัดสินใจยังได้ ต้องอาศัยการอยู่ด้วยกันซะก่อน นี่ก็เป็นคำสอนพระพุทธเจ้านั่นแหละ เพิ่นบ่ให้เชื่อแม้แต่สั้นมันคือตาเห็นตาเห็นแค่เทื่อหนึ่งสองเทื่อ หูได้ยินหูได้ยิน ที่จริงเขาว่าหูได้ยินมันเป็นร้อยเทื่อพันเทื่อก็สร้างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เห็น จนกว่าว่าเฮาสิพิสูจน์ด้วยตัวเองของเฮาได้ ส่วนการเชื่อหรือบ่เชื่อนั้น มันบังคับกันบ่ได้ ต้องอาศัยการพิสูจน์ด้วยตัวเองการปฏิบัติธรรม ทั้งหลายแหละก็ต้องอาศัย ประสบการณ์ของตัวเองนั่นแหละเป็นความรู้จริง ความรู้จำ มันจะจำได้มากขนาดใดก็ตามเบิดโลกนี่ในหนังสือทุกเล่มจำได้เบิด นั่นเป็นแค่ความรู้จำเด้บ่ทันได้เป็นความรู้จริง จำ ก็ตาม อธิบาย ได้ถูกต้องแม่นยำก็ตาม บ่ได้มีความหมายซ้ำกับที่เฮาเฮ็ดได้ สมมุติว่าจำได้ว่าความสงบหรือว่าองค์แห่งฌานเกิดขึ้นด้วยว่ามีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาเด้อนี่คือความสงบเด้อคืออธิบายได้ถูกต้อง ถูกหมดทุกอย่าง ความสงบเป็นจังซี่นิ่งแบบนี้ที่อธิบายแต่ว่าเจ้าของบ่เคยเห็นก็บ่มีความหมาย บ่มีความหมาย สิ่งเหล่านี้ เฮาต้องอาศัยเฮาฮู้เอาเอง สิ่งที่เฮาฮู้เอาเองนั่นแหละคือความรู้ของเฮาเป็นความรู้จริงแม้นสงบเพียงครั้งเดียวจริง เฮาก็สิได้รู้ด้วยตัวของเฮาเอง แล้วมันจึงต่างกันหลายระหว่างความรู้จริงกับความรู้จำ